3 อันดับ
ครับ
ปัญหาความรัก
เพราะมันมีคนโทรเข้ามาในรายการน้องมด
ครับ
ที่จะแต่งงานอ่ะแล้วดันโทรมาปรึกษาปัญหาเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ทุกแฟนเก่าของเขาอ่ะเขาก็จะมีอะไรเกินเลยหมด จนกระทั่งจะได้แต่งงานกับคนคนนี้
ครับ
แล้วเขาแจกการ์ดเขาเพิ่งรู้ว่าบรรดาแฟนเก่าคือเพื่อนกับว่าที่เจ้าบ่าว
โอ้ ตายแล้ว
น้องผู้หญิงคนนี้มีลูกมีสามีแล้วบังเอิญวันหนึ่งสามีไปมีผู้หญิงอีกคนบอกเลิกเลยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้แล้วพี่ไม่คิดว่าจะจบอย่างนี้คือ ผู้ชายฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้หญิงคนนี้
แล้วแต่ผู้หญิงก็
ถูกพ่อแม่ของผู้ชายด่าว่า
เป็นสาเหตุ
ทำไมเรื่องแค่นี้
อืม
ให้อภัยกันไม่ได้
เอ้า พี่อ้อยไหนลองจัดอันดับ3อันดับ
ครับ
ปัญหาความรัก
ค่ะ
ที่นบัดนาวเนี่ย
เออ
5G เนี่ย หรือคนอาจจะแบบว่า LGBT เปิดเผยขึ้นสมรสเท่าเทียมกำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ
วันที่12นี้สมรสเท่าเทียมอาจจะเกิดขึ้น
ครับ
โลกกำลังจะเปิดกว้างขึ้นไม่มีเพศไม่มีอายุไม่มีปัญหา3อันดับแรกมาดามเรียงมาตามที่พี่อ้อยจัดให้
ค่ะ
อันดับที่3โซเชียลและแอปหาคู่
ค่ะ จริง
อืม
ความรักทางโซเชียลวันนี้เยอะแยะมากมาย
ครับ
คือบางทีเราอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นช่องทางนี้ทำให้เราสามารถเจอกันง่ายขึ้น
ครับ
อืม
แต่มันก็เป็นการเจอกันแบบที่ฉาบฉวยมากขึ้นนะ
อืม
พี่ไม่ได้บอกว่าคนจะมีความรักทางโซเชียลไม่ได้นะคะแต่เพียงแต่มันก็เป็นช่องทางนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันดีเกินไปไม่มีจริงอ่ะอยากให้เตือนตัวเองก่อนเคยมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับที่พี่ค่อนข้างงงมากการใช้แบบว่าเป็นแบบสแกมอะไรเหล่านี้เนี่ยเขาใช้เวลานานในการที่จีบคนคนหนึ่งนะ
ครับ อา
อืม
อา
5 ปีถึงจะรู้ว่าอมิจฉาชีพ
โอ้โห โอ้
ถามว่าเฮ้ยพี่ตอนเขาเข้ามาไงลูกเข้ามา inbox ค่ะพี่
ครับ
อะฮะ
แต่เขารู้จักหนูดีและเขาเข้าใจหนูดีมากเขาเข้ามาตอบโจทย์ของหนูพอดี
อืม
อืม
จะไม่ตอบโจทย์ได้ไงคะเขานั่งอ่าน status หนูทุกวัน
เออถ้าคุณลงอะไรไปเขาอ่าน
อ๋อ คือศึกษา
คุณ
วิเคราะห์
ข้อมูลมาแล้ว
อืม
ฟังเพลงรักไม่รู้จะคิดถึงใครดีเอาละเขา
อะฮะ
อ่า
ก็จะเข้าใจว่าหนึ่งคุณยังไม่มีใคร
ครับ
อา
อันต่อมาปั๊บหนึ่ง ทำไมวันนี้นั่งร้องไห้กับเพลงบางเพลง
เออ
อะฮะ
เขาก็อาจจะเข้ามาก็ได้ว่าเฮ้ยพอเจอเพลงนี้เราอกหักเหมือนเรารู้สึกเราร้องไห้เหมือนกันเลย
อ่าเข้าใจเขาอก
อ๋
เขาเข้ามาชาร์จเรา
เข้าใจกัน
อ
เออมาในช่วง
ได้แล้วค่ะใน
อา
ที่บอบบางที่สุด
ทันที ถูกต้องค่ะ
ถูก
อืม
น้องคนที่เล่าให้พี่อ้อยฟังเนี่ย5 ปีถึงได้ค้นพบว่าเขาจีบคนแบบนี้ใช้วิธีการเดียวกันซื้อกระเป๋ายี่ห้อเดียวกันไปร้านอาหารร้านเดียวกันเพื่อทำให้ตัวเองไม่สับสนในการโกหก
อ๋
อุ้ยพี่
อ๋อ
อทำเหมือนกันหมดทุกอย่าง
ก็
ถูกต้องค่ะ
เลย แล้วจีบผู้หญิงชื่อเดียวกันได้ไหม
อันนั้น
อันนั้นก็
ไม่
เขาไม่
เกินไปน็อต
เขาไม่เดียวกันแต่ว่าเขาจะแท็กเขาใช่เลยที่รัก
ที่เดียวกันอาหารเหมือนกัน
ที่รัก
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อใช้คำเรียกที่รักที่รักเหมือน
ถูก
ถามว่าเขาหลอกเอาอะไรหนึ่งพอคนรักกันเฮ้ย
กันหมด
อ่า
วันนี้แบบปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราเครียดงานมากเลยว่ะ มีอะไรทำไมไม่บอก
เออ
เฮ้ยไม่ได้หรอกเธออย่ารู้เลยมันเครียดจริงเอาไว้แบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อา
แล้วความรักคือการให้ทำไมเราจะแชร์กันไม่ได้
อ่
อา
มันก็จะเริ่ม
า
อืม
มาด้วยสิ่งที่ค่อยๆมาทางผลประโยชน์
อา
ก็เรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
อ
เป็นต้นอืม
ใช่ค่ะ
า
มันถึงมี romance scam
ถูกต้องค่ะ
มันถึงอ่านไปอ่านมาบางทีคือยังไงรู้ไหมแม่ชีปฏิบัติมา10 ปีเจอ
ถูกต้องค่ะ
romance scam แม่งถอดชุดขาวเลยหมดตัวเลย
ศึกเลย
จริง
เออ
เยอะเลย
ๆม
ศึกไปหาคีวามรักเลย
โดนเป็นแสนอะเออ
ไม่เอาแล้วกูเลี้ยงผมแล้วไว้โกน
ใช่
ครับ
ผมมาเป็น10 ปี
ใช่ใช่
ใช่
เราต้องยอมรับว่าวันนี้คนเปราะบางขึ้นเยอะนะเพราะหนึ่งเรามัวแต่มองจอไม่รอเจอหน้ากันแล้วอะคือพออยู่ในจอปั๊บหนึ่งพอเราปิดปั๊บหนึ่ง
ครับ มองจอไม่รอเจอหน้า
ข้างๆไม่มีใคร
อืม
อย่างที่สองพี่เขาบอกมนุษย์เราทุกวันเนี่ยตั้งแต่เรารู้จักกับคำว่าไลน์
อา
อ่า
SMS จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เรารู้จักกับไลน์เรารู้จักกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาตอบโต้กัน
ค่ะ
เขาบอกคนเรามันถึงมีโลก2ใบ
ใช่ค่ะ
โลก3ใบโลก4ใบเกิดขึ้นมา ยุคนั้นเมื่อก่อนไม่มียุค 90ยุค80ไม่มี
ใช่ ค่ะ
ยุค2000ยังไม่มีเลย
อืม
ใช่ค่ะ
มันมามียุคนี้ว่าทำไมคนเราที่ความรักมันถึงมีโลกหลายใบได้
ใช่ค่ะแล้วมันอำนวยความสะดวกมากจะตายบางคนมีแฟนในชีวิตจริงหนึ่งคนมีแฟนที่อยู่ในโซเชียลหนึ่งคน
ครับ
อืม
มันเป็นแบบนั้นจริงๆคือจะบอกว่าเขาเหงาเหรอพี่ว่าไม่เอาดีกว่าเอาเรียกว่าเห็นแก่ตัวแล้วกัน
พี่แต่วันนี้เขาทำสถิติออกมาแล้วนะ
ค่ะ
ว่ามนุษย์เราในโลกปัจจุบันคือความว่าเหงา
อืม
อืมใช่ค่ะจนเป็นภัยคุกคามอ่ะ
เหงาหรือไม่พอ
เหงา
อืม
ไม่รู้จักพอ
เหงาจากอะไรอะ
คือ คือ
มันเหงาเหมือนกับว่า
อืม
ยิ่งเราไปดูกับชีวิตเมื่อก่อนยุคพวกเราเต็มที่ต้องไปซื้อ
อ้อ
magazine
อ่าอ่า
อ้อ
พอเปิดทีวีเปิดวิทยุ
ค่ะ
อา
อา
แต่วันนี้สื่อทุกอย่างมันอยู่รอบตัวเราหมด
ใช่ค่ะ
เหมือนเมื่อก่อนเราคิดถึงว่ายุคพวกเรากว่าจะได้ดูหนังเรื่องหนึ่งอะ
อา
อืม
อืม
อา
สมมติดูไอรอนแมนเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องไปซื้อจากแมงป่องซื้อจากอะไร
อ่าอ่าค่ะ
อืม
วันนี้มันมีสื่อให้คุณดูเยอะแล้วบวกกับว่าคนเรามันยิ่งจินตนาการความรักเข้าไปเยอะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อา
มันก็ยิ่งไปกันใหญ่
ก็เป็นไปได้ใช่ค่ะคือคำว่าความเหงานี่เป็นภัยคุกคามเลยนะองค์การอนามัยโลกประกาศเลยนะ
ประกาศแล้วนะฮะ
คือจริงๆแล้วหลังจากโควิดอะค่ะคนเราเหงากันง่ายขึ้น
ครับ
แต่พอยิ่งอยู่กับโซเชียลอะจริงๆอย่างที่บอกยิ่งอยู่กับโซเชียลบางทียิ่งเหงา
อืม ครับ
อืม
เหงามากขึ้นเพราะเราไม่ได้ออกไปเจอกันจริงๆ
อ๋
อืม
เราไม่ได้ออกไปว่าไอ้หนิงเป็นไงบ้างเนี่ยไม่
อ อา
หนิงเป็นไงบ้างเออก็โอเคนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเงยหน้าขึ้นมาในห้องจะมีแค่เราคนเดียว
อะฮะ
แล้วมันโหยหาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
กับอุปกรณ์การสื่อสารเท่านั้น
แล้วก็คิดไปเอง
แล้วก็
ใช่
คิดไปต่างๆนานาจินตนาการไป
คิดไปเองมันเป็นโลกกึ่งจริงกึ่งจินตนาการนะพี่อ้อยว่าเพราะ
อืม
อะฮะ
ฉะนั้นอย่างแอปหาคู่เนี่ยวันนี้ต่อให้มีคู่ยังหาแอปหาคู่เลยเพราะอย่าลืมนะคะว่าคำว่าคู่นั้นแล้วแต่ว่าเราจะเติมหลังจากคู่นั้นว่าอะไร
อู้แต่
อืมยัง
อืม
หาคู่บางคนหา
ไงพี่
เนี่ย
คู่คิดแต่ได้ไปเจอ
อืม
อ๋อ
อา
กับคนหาคู่นอนเท่านั้น
อา
อ้อ
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหาคู่คิดกับคู่คิดมันก็โอเคแหละ
อา
อืม
แต่คุณได้ไปแมทช์กับคนที่แค่หาคู่นอน
อืม
อืม
แล้วคุณจะมาบอกว่าทำไมหนูเจอแต่คนไม่จริงใจตลอดและน้องๆบางคนพอหาคนไม่จริงใจจากแอปคนหนึ่งผ่านไปว่าไม่ได้ไม่ได้ว่ะงั้นปัดใหม่
อา
เออเลือกใหม่
หาใหม่
เลือกใหม่หาใหม่
มันง่ายไงมันสามารถเปลี่ยนได้
มันมาไวไปไว
ใช่ใช่ค่ะ
ง่ายๆเออ
อ๋อ
เออ
หูสมัยก่อนเราต้องบอกเฮ้ยคนนั้นใครวะเขาเป็น
ใช่
ยังไงหรือเปล่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใครมาจากไหนเรียนที่ไหนพ่อแม่เขาเป็นใครมีรู้จักใครบ้างอะไรนะ
ถูก
ใช่ค่ะ
กว่าจะรู้ตัวตนได้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันง่าย
อะฮะ
มันต้องใช้เวลานะพี่อ้อยว่าในความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาหมด
อือฮึ
ครับ
เราไปกันต่อดีกว่าที่พี่อ้อยอันดับจัดอันดับมาอันดับที่สอง
ค่ะ ค่ะ
รักสนุกแต่ดันผูกพัน
รักสนุก เออ
เออ
คือรักสนุกอะวันนี้เอาง่ายๆสมมติฉันแบบอยากไปบาร์โฮสอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่เสือกไปรักเขา
ถูกต้องค่ะ
อา
รักสนุกแต่ดันไปผูกพัน
ผูกพัน
ที่บอกอันเนี้ยเป็นปัญหาต้นๆที่เกิดจากแบบว่าไม่ได้คิดอะไรอะ
ค่ะ
เราคิดจะ one night stand
ครับ
เราคิดแค่อยากจะมีอะไรกับเขา
อืม
ใช่ค่ะ
จบแต่ปรากฏว่าเราไปเล่นกับหัวใจตัวเอง
นี่
ใช่ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงครับคุณอ้อยขา
ใช่ใช่ใช่
ทำไมดูอินอะ
อิ
<laughs> เล่น
น
ทำไมดู
กับหัวใจตัว
เล่นกับหัวใจ
ว่า
เคยเกิด
เอง
ตัวเอง
ขึ้นกับตัวแล้ว
เออดู
เอาหัวใจลงไปเล่นเอาหัวใจลงไปเล่นใช่ค่ะ
เอาเราไปเล่นกับเขา
อะฮะรู้กันแต่ดันผูกพันอย่างงี้อืม
คือ นี่คือจริงๆแล้วพี่อ้อยว่าตั้งแต่ตอนทำคลับวิทยุก็เป็นแบบหนึ่งเนาะทำรายการทีวีก็แบบหนึ่งแล้วก็ล่าสุดพี่อ้อยทำพี่อ้อย พี่ฉอด on tour
on tour
ครับ
ไปตามมหาวิทยาลัยไปตามมัธยม
อืม ครับ
สิ่งที่น่าตกใจอันหนึ่งคือคำถามบางคำถามเช่นพี่คะหนูผิดหวังความรักตั้งแต่นี้หนูเลย one night stand ค่ะ
โอ้
แล้วน้องมดคิดถึงคนที่แต่งชุดยังเป็นนักเรียนนักศึกษา
อืม
แล้วถือไมค์อะในใจพี่อ้อยคือแบบหนูเดินมาถามก็ได้ลูก เพราะการที่หนูยกไมค์ขึ้นมาเนี่ย เนาะ
คนที่เขาคิดไม่ดีเขาชี้เป้าแล้ว
ถูกต้องค่ะแล้วอันหนึ่งคือพี่เข้าใจว่ายุคนี้ทุกคนมีสิทธิ์ในร่างกายของตัวเอง
อา
ครับ
พี่ก็คงจะไม่บอกว่าไม่โอเคมั้งคะก็ไม่รู้ถ้าเกิดน้องเขาคิดว่าโอเคก็คือโอเคเพียงแต่เราก็จะเล่าให้ฟังว่าแล้วมันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้บ้างหลังจากนั้น
อืม ครับ
ครับ
นะคะพี่จำได้ว่าพี่เคยฟังลูกกอล์ฟอะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตัวเป็นสนามเด็กเล่นที่เปิดให้เล่นฟรีอะก็มีคนเข้ามาเล่น
อืม
แล้วก็เดินไป
อืม
อืม
อา
แต่เราจะไม่เคยเห็นใครเอาสนามเด็กเล่นเป็นบ้านนะ
อืม
อา โอ้โฮเป็นไงครับ
ถ้าน้อง
ขออนุญาตจดก่อนนะพี่อ้อยแป๊บหนึ่ง
ใจเย็นครับน้องไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ส่งให้ลูก
ครับผม <chuckles> ได้ส่งมาให้หน่อย
คือพี่แค่รู้สึกว่าวันนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะใช้ชีวิตด้วยตรรกะการใช้ชีวิตเช่นนี้
ครับ
น้องต้องยอมรับผลอันไกลๆของเขาได้ด้วยนะ
ครับ
อืม
ใช่ป่ะคะเพราะจริงอ่ะจะเป็นยังไงก็ตามต่อให้โลกมันจะหมุนไปถึงยุคไหนจะ 5G 6G ด้วยซ้ำนะพี่ว่าความสัมพันธ์แบบนี้ผู้หญิงก็ยังเคลื่อนตัวในเรื่องนี้ได้ยากกว่า
อ่าใช่
อืม
จริงๆคือมันจะเคลื่อนตัวได้ยากกว่าเพราะอะไรคะเพราะถึงวันหนึ่งปั๊บต่อให้แบบเอ้ยพี่
ตรงเลย
ผู้ชายเขาไม่ถือหรอกเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกว่าผู้ชายเขาไม่ถือหรอกอ่ะพี่กลับรู้สึกว่าถือไม่ถือแต่ผู้หญิงกับการวันหนึ่งที่เราเจอคนที่เรารู้สึกว่านี่คือคนจะต้องเป็นครอบครัวกับฉัน
ทีนี้โดนเลย
ครับ
ครับ
เราจะหมดความนับถือตัวเองเหมือนกันนะ
อ๋อ
เพราะมันมีคนโทรเข้ามาในรายการน้องมด
ครับ
อืม
ที่จะแต่งงานอ่ะแล้วดันโทรมาปรึกษาปัญหาพี่ยังงงว่าจะแต่งงานแล้วมาโทรปรึกษาปัญหาอะไร
อืม
เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ทุกแฟนเก่าของเขาอ่ะเขาก็จะมีอะไรเกินเลยหมด จนกระทั่งจะได้แต่งงานกับคนคนนี้
ครับ
แล้วเขาแจกการ์ดเขาเพิ่งรู้ว่าบรรดาแฟนเก่าคือเพื่อนกับว่าที่เจ้าบ่
โอ
ว้
าว
้ตายแล้ว
าย
บางทีโลกมันก็กลมไป
ครับ
เขาแค่ถามแล้วเขาถามใครไม่ได้คือเขาอยากรู้ว่าเขาจะมีการบอกกันไหมหรือคุยกันไหม
อ
อ๋อ
มันเลยเป็นสิ่งที่มันเตือนอยู่ในใจพี่ว่าพี่มักจะเล่าเรื่องนี้ให้กับหลายๆคนฟัง
ืม
พี่ไม่บอกหรอกว่าพี่ไม่รู้หรอกค่ะเขาจะ พูดกันเล่าสู่กันฟังไหมแล้วแต่มารยาทเนาะ
ครับ
ครับ
แต่เพียงแต่วันหนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกแบบพอมองไปปั๊บฉันนอนมาแล้วทุกห้องนอนของคนกลุ่มนั้น มันก็อาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอัน
เพราะสังคมยังเป็นสังคมนั้น
อืม อะฮะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นจะ
อยู่อืม
one night stand ก็ได้เพียงแต่เรายอมรับผลที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นหรือยัง
อืม
ซึ่งวันนี้ปรากฏว่าพี่อ้อยบอกเรื่องมันแปลกนะฮะ วันนี้อาชีพบริการเราเรียกว่าโฮสหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ครับ
มันเปิดเผยคุณ
ใช่ค่ะ
ครับ
ลองถ่าย TikTok สิ
อืม
อืม
ฉันยังหมดค่าซื้อ drink ใน TikTok ไปเยอะเลย
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
อ๋อได้สิ
เดี๋ยวนี้กู
ใน TikTok ซื้อ drink ได้ด้วยเหรอ
ไอ้ดิ้งออนไลน์เลย
กูนอนไม่หลับกูเสีย drink ไปเท่าไหร่
เออ
แล้วคุณได้อะไร
ก็ได้ดู
ออนไลน์ เขาจะประกาศไงประกาศในไลฟ์สดไง
เขาจะประกาศถูกพี่
เหรอ
อ่า
แปลกแม้กระทั่งไอ้หอมงกงกอ่ะ
อ่า
ยังเสียกับตรงนี้เลยเหรอ
พาดพิงพาดพิง
ไอ้หอมเป็นคนที่เก็บเล็กผสมน้อยแบบ ว่า
ทำงานขยัน
งกทุกอย่าง
อ่า
แต่วันนึงไปอยู่บาร์โฮสโดนเราต้องเตือนอีหอม รักไม่ได้นะ
อืม
อืม
แล้วก็จะต้องบอกอีด้าห้ามไปห้ามไปกันเยอะ คือไปเอาเพื่อนไปเยอะๆ
อืม
อ่า
เพราะมันจะได้ห้ามกัน
ช่วยกันเบรก
แต่ปรากฏว่าส่วนใหญ่อะต่อให้เป็นดาราด้วยนะ รักเขานะ
นี่ไง
มันห้ามยากมากมดจ๋าจริงๆ
มันรักเขานะ
ใช่ค่ะเพราะน้องคนฟังอ่ะเคยบอกว่าใช้วิธีการถ่ายอย่างนี้เหมือนกันแล้วคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งพอเพราะ
ถูก
อืม
ผู้หญิงอย่างฉันเปรี้ยวพอ
ครับ
อืม
แต่พอมันตกหลุมรัก มันยังไม่ได้แล้ว
อืม
เรียบร้อย
ไอ้ความที่เราดันตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นว่าก็รักสนุกแต่ไม่ผูกพันไงแ
ถูก
เออ
ล้วจะเอาอะไร
เออ
ก็ในเมื่อเรามาจากเงื่อนไขนี้
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ความสัมพันธ์ประเภทที่คิดว่า เอ้ยขำๆเดี๋ยวนี้ใครๆก็เป็นแบบนี้กัน
อืม
ยั้งตัวเองได้จริงหรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นปัญหาอันดับต้นๆที่มีคนเข้ามาถามกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะสำหรับผู้ชายเขาถือว่าเขาได้ประโยชน์อะนะ
ค่ะ
อ่าถูก
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ผู้ชาย
แต่ยุคนี้เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าใครได้ใครได้ใครได้
เขาไม่ได้
อืม
มันไม่มีใครได้ประโยชน์แล้วทุกวันนี้
ต่างคนต่างได้ก็มีใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าวันนี้ คุณหาได้เท่าไหร่เว้ย
อืม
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 ใช่
วันนี้เงินมันไม่ได้มีไว้ซื้อปัจจัยสี่แล้วนะ
ค่ะ
วันนี้เงินมันซื้อปัจจัย10แล้ว
ใช่ค่ะก็คือใครรู้สึกมากกว่าเจ็บกว่า
ถูก
ถูกต้อง
อืม
แล้วแต่
ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย
เราจะตัดเส้นประสาทความรู้สึกออกไปได้เร็วแค่ไหนแค่นั้นเอง
ครับ
เออใช้คำนี้เห็นแล้วชัดเนอะ
โอ้โห
จริงพี่
ตัดเส้นประสาทความรู้สึก
ถ้าสมมติอ้าวฉันทำได้วันหนึ่
ประสบการณ์เขามีประสบการณ์เขาเลยพูดได้
<laughs> ทำได้หมด
งฉันจะต้องฉันรู้แล้วอย่างแรกมึงพร้อมจะสนุกไหม
อืม
อ่า
ถ้ามึงสนุกมึงต้องตัดเส้นประสาทตรงนั้นออกไปให้ได้
แล้วถ้าเผลอหลงรักอ่ะ
มันก็มีมันก็เป็นมนุษย์อะนึกออกปะล่ะ
มันต้องมีแหละใช่ใช่
แต่ต้อง
แต่
ใช่
ทำให้ได้
แต่ต้องตัดให้ทัน
ถามว่า วันหนึ่งคุณจะต้องตัดให้ทัน
โอเค
ค่ะ
ถ้าคุณตัดไม่ทันคนที่ตายก็คือตัวคุณเอง
ถูกต้องเท่านั้นเองบอกแล้ว
อ๋อ
นะคนรู้สึกมากกว่าเจ็บกว่าคนไม่รู้สึกอะไรยังไงเขาไม่เจ็บ
อ่า
เพราะมันเป็นเงื่อนไขตั้งแต่ต้น
เออ
ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยมากในสังคม
ครับผม
บ่อยมากค่ะตอนนี้บ่อยมากเพราะทุก
ไทยตอนนี้ปัจจุบัน
นะฮะ
คนเริ่มไม่ถือสากับสิ่งเหล่านี้
ถือเป็นอันดับสองเลยนะ
ถูก
ใช่ค่ะ
โอ้
สองคำแล้วนะพี่อ้อย
รักสนุกและผูกพันโอเคเดี๋ยวพี่ส่งให้
คน คนรู้สึกมากกว่าก็คือเจ็บกว่า
โอเค เจ็บกว่าจริงๆห
นี่
บางคนเขาทำอะไรแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดเขาก็เลยไม่ต้องเจ็บแล้วเขาก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ
นิง ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆได้
ใครแคร์มากกว่าก็โดนอ่ะ
เข้าใจยัง
ถูก
อ่า
ต้องถามเข้าใจยัง
พอเข้าใจยัง
นี่เหมือนเอาหนิงมานั่งนี่เหมือนเอาพี่อ้อยมานั่งเทศหนิงเลย
ไม่
เข้าใจ
ไม่ใช
เนี่ยมดดำเนี่ย่
ยัง
ไม
ถาม
อีกอย่างหนึ่งคืออะไรกูจะสอนให้ไหม
่
เออ
อ่า
โลกใบเนี้ย ถ้ามึงตัดดราม่าได้เยอะแค่ไหน
อ่า
มึงชนะ
อืม
เออ
อืม
ค่ะ
เพราะในที่สุดแล้ว
อืม
วันนี้ทัวร์ก็ลงไปแล้วลงแต่หมายถึงว่าถ้าเรายิ่งไปอยู่กับดราม่ามากแค่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์จะต้องชนะให้ได้
อืม
อืม
คือดราม่า
อืม
อืม
อันนี้
คือ
อืม
จริง
ดราม่าอย่าเอาตัวเองไปเป็นศูนย์กลางของโลกแล้วเรารู้สึกว่าเราโดนดราม่าทุกอย่าง
อืมอืม
ครับ
ถ้าสมมติคุณยิ่งตัดได้มากเนี่ยเอาง่ายๆ
อืม
อุ้ยเขาไปกินข้าวทำไมเขาไม่ชวนเราล่ะ
อ่าอ่าค่ะ
อื
อุ้ย ทำไมเขาอยู่ตรงนั้นเราก็อยู่ใกล้ๆกันดีกว่า
อ่า อ่า
แล้วเราจะดราม่าบวกจินตนาการนั่นแหละคือการทำลายชีวิตที่ดีที่สุด
โอเค
มันก็จะมีปัญหาขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้อง
อ่าฮะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งอันดับที่หนึ่งเลยฮะ
อันดับหนึ่งคืออะไรอยากรู้ละ
ค่ะ
อันดับหนึ่งของปัญหาความรักตอน
อันดับหนึ่ง
ครับ
นี้คือ นอกใจคือเรื่องใหญ่ที่เจอ
ครับ
ใช่ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยพี่บอกมันไปไกลถึงขั้นไปมีความสัมพันธ์กับหลายคนเลย
โอ้
จำนวนผู้คนในความรักมันเยอะไปอ่ะ คือจริงๆพี่เป็นคนที่เชื่อมาตลอดด้วยความเป็นคนเจนเก่ามั้งครับพี่รู้สึกว่าก็รักใครอยู่กับคนนั้น
ครับ
ถ้าไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อน
อ่า
อืม
แต่วันนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่หนูมีคนของหนูค่ะแต่บังเอิญเขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์อะไรบางอย่าง
อืม
หนูก็สามารถไปมีความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งที่เข้ามาแต่เขา
เพื่อตอบโจทย์บางอย่างที่เราขาด
ใช่แต่เขาก็มีคนของเขานะคะ
ฮะ
ฮะ
แล้วพี่ก็เลยบอกจริงๆใช่ป่ะน้องมาตอนเนี้ยเฮ้ยน้องสองคู่แล้วนะ
ใช่
เออ
เอาแล้วทำไมน้องไม่ถ้าไหนๆก็ตามแล้วก็ไปเลิกกับคนของเราสิ
อืม
พี่คะเขาไม่ผิดอะไร
เออ
เอาแล้วหนูทำผิดกับเขาทำไม ไม่พี่แต่อีกคนหนึ่งหนูไม่ได้คิดว่าจะไปแย่งคนของเขามาอยู่แล้วเพราะว่าเขาประมาณนี้
เขามาเอง
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งบางคนอะค่ะที่รู้สึกแค่ว่าโอเคฉันยอมสำหรับเมียเธอเท่านั้นและฉันเพิ่งมารู้ว่าเปล่าเขาไม่ได้มีแค่เมียเขาคนนั้นกับเราแต่เขามีคนอื่นอีก
เขามี the third person
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
มันก็มีแบบเนี้ย
มันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะพี่เรื่องเนี้ย
เนี่ยถ้ามดดำบอกว่ามันปกติพี่ถึงได้พูดว่าถ้าคนเราคิดว่านอกใจคือเรื่องปกติคือเรื่องธรรมดาสีน้ำตาก็เป็นเรื่องปกติ
เออ
อืม
ที่วันนี้คลับฟรายเดย์มันยังมีอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติถ้าปกติมันต้องไม่เจ็บดิ
เออ
เออ
อืม
เออ
ใช่ป่ะแต่มันเจ็บไง มันมี
เจ็บไหม
<laughs> เขาแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล
ยังฟังอ้ยู่
ว
เจ็บไหม
ยังฟัง ครับกำลังฟังเสียงตัวเองอยู่ว่ายังไง
มึน หนิงบอกมึนมากกว่า
มันวน
มันวนว่ะ
มันเหมือนคำตอบบางคำตอบที่หลายๆคนอยากจะรู้จากเธอ
เดจาวู อ่าฮะ
มันวนการที่คบคนหนึ่งอยู่แต่เขาก็มีอีกคนหนึ่งแล้วจากนั้นไม่มีอีก
หลังบ้าน
เออมึงตรงไหมล่ะ
เอาแล้วคนที่เขาลงมาปรึกษาเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำไปไหมครับหรือว่า
คือพี่อ้อยว่าตอนนี้เวลาความเสียใจที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความเสียใจที่ไม่ได้ดั่งใจเขาแต่ไม่ได้รู้สึกผิดในบาง
อ๋อ
อืม
คนนะ
ไม่พี่อ้อยอันเนี้ยหนิงเป็นอะไรที่หนิงสก
คำถามคือ
คำถามคือว่าแล้วทำไมคนที่ทำผิดแล้วไม่รู้สึกผิด แล้วก็พยายามจะโบยความผิดไปให้คนอื่นตลอดเวลาแล้วคนทำผิดก็ไม่ถูกลงโทษด้วย
ค่ะเพราะว่าบังเอิญมันแล้วแต่กรณีการถูกลงโทษของเขาคืออะไรล่ะถ้าเป็นหนิงคิด
เออ
อืม
ว่าการถูกลงโทษคืออะไร เพราะพี่มีความรู้สึกว่าการถูกลงโทษมาอาจจะมาจากหลายฟังก์ชันเช่นหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีความสุขจริง
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นวันนี้เราถึงต้องพยายามสร้างกฎหมายไปรองรับว่าคุณสามารถฟ้องได้นะ
อื
ใช่ไหมคะเพราะ
ม ให้เป็นผิดตามกฎหมายแล้วอืม
ผิดตามกฎหมาย
อืม
มันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่พี่รู้สึกมันเตือนใจกับปัญหาของการนอกใจมากน้องผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งคุยในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
ครับ
น้องผู้หญิงคนนี้มีลูกมีสามีและเป็นคนที่ยอมรับเรื่องการนอกใจไม่ได้เลย
อืม
อืม
แล้วบังเอิญวันหนึ่งสามีไปมีผู้หญิงอีกคน
ครับ
และผู้หญิงคนนั้นกำลังจะแต่งงาน
กับใครก็ไม่รู้หรือ
กับแฟนเขาเหรอ
กับแฟนเขาค่ะกับแฟนเขา
กับสามีตัวเอง เอา
ก็จะแต่งงานกับแฟนเขา
อ๋อ
พอน้องผู้หญิงคนที่เป็นเจ้าของเรื่องจับได้ตัวเองมีลูกไงคะบอกเลิกเลย บอกเลิกเพราะว่าเราเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกนะเราไม่สามารถอยู่ในฐานะของสามีภรรยาเนาะเข้าใจนะ
แยกทางกัน ครับ
สามีก็ไปเลยค่ะก็จะไปคบกับผู้หญิงคนนั้น
ครับ
ทั้งๆที่จะแต่งงานนะ
ใช่ค่ะแต่ล่าสุดผู้หญิงคนนั้นไปแต่งงานจริงๆก็เลยบอกเลิกสามีเรา
อ้าว
อยู่คนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ผู้ชาย
สามีเราทำไงคะวนกลับมาสิคะ
กลับมาที่เดิม
วนกลับมาที่เดิม
แล้วยอมไหมพี่อ้อย
แล้วเขาเอาไหมเขากลับไหม
ผู้หญิงไม่ผู้หญิงบอกว่า
ไม่
โอ้แข็งแกร่งมาก
เธอฉันเสียใจไปแล้วฉันไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะ
อืม อืม
อืม
ฉะนั้นเราก็เป็นเพื่อนกันมีอะไรก็คุยปรึกษากัน
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้แล้วพี่ไม่คิดว่าจะจบอย่างนี้คือ ผู้ชายฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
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 ผู้ชายฆ่าตัวตายจริงๆแล้วเป็นข่าวด้วยนะคะเป็นข่าวด้วยแหละมันเป็นเรื่องกับแบบอะไรเนี่ยของมันอาจจะลมควันหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ย
แล้วผู้หญิงคนนี้
แล้วกลายเป็นผู้หญิงก็
ถูกพ่อแม่ของผู้ชายด่าว่า
เป็นสาเหตุ
ทำไมเรื่องแค่นี้
อืม
ให้อภัยกันไม่ได้
เอ้า
แล้วน้องตั้งคำถามกับพี่อ้อยเป็นคำถามที่พี่ก็เจ็บปวดไปกับน้อง
ครับ
พี่อ้อยพี่ฉอดคะหนูถามจริงๆพี่ว่าที่สามีเก่าของหนูฆ่าตัวตายเพราะหนูไม่รับคืนดีหรือเพราะผู้หญิงคนนั้นทิ้งไปแต่งงาน
โอ้โห
โอ้โห ตอบไม่ได้นะ
หรือเขารู้สึกผิดที่ตัวเขาเอง
ก็ตอบไม่ได้
ที่ทำ
ตอบ
อีก
กับผู้หญิงคนนี้อันนี้ตอบไม่
ไม่ได้
อืม
ได้เลยไม่รู้จะถามใคร
ตอบไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งคือน้องตั้งคำถามว่าหนูตั้งคำถามข้อนี้มาโดยตลอดเพราะหนูทำไมกลายเป็นคนผิดที่หนูรับความนอกใจไม่ได้แล้วหนูผิด
เออโอ้โห
มันเลยแบบเป็นสิ่งที่แบบว่ะมันแล้วแต่มองในมุมใครชาวนึกออกปะ
อืม ใช่ครับใช่
นี่ไงถึงต้องไม่ฟังดราม่าฟังตัวเองเรามี
อืม
เพราะมันเป็นความ hurt นะ
ความเชื่อมั่นยังไง อืม
hurt ที่เอ้าตกลงฉันเป็นสาเหตุเหรอก็ฉันแค่รับการเดินไปแล้วก็เดินกลับไม่ได้ไง
อืม
แล้วกรณีอย่างเงี้ยพี่บอกน้องผู้หญิงคนนั้นว่าอะไร
เป็นพี่พี่ก็จะพูดว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามพี่ยังเชื่อว่าการรับเรื่องการนอกใจไม่ได้ไม่เห็นเป็นเรื่องผิดตรงไหนเพราะเราก็ต้องหวงความสุขของเรา
ครับ อืมอืม
อา
ใช่ป่ะคะมีหลายคนอะค่ะอย่างสมมติว่ามีคนนอกใจไปอะแล้วเวลาเราชอบไปถามอะยังไงตกลงเธอจะเลือกใครหรอ
อืม
ทำไมเราให้สิทธิ์คนทรยศเลือก
อืม
อืม
ในเมื่อเราเป็นคนซื่อสัตย์น้องถามตัวเองสิว่าน้องเอาไง
อืม
น้องไปนั่งถามเขาว่าตกลงเธอจะเลือกใคร ถ้าสมมติเขาบอกเขาเลือกเราแล้วเราดีใจจริงหรอ
เออ
อา
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาน้องจะระแวงไปตลอดชีวิตว่า
เดี๋ยวเขาจะไปอีกไหมใช่
ไปอีกหรือเปล่า
อืมมันจะมีปมอยู่ตลอดเวลา
อย่าทำให้เรื่องแบบนี้กลายเป็นเรื่องปกติ
ใช่
ใช่ค่ะพี่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปกตินะคือมันอาจจะมีคนทำผิดแต่การทำผิดพร้อมๆกันไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่ผิดอ่ะ
ถ้าหมดรักแล้วก็เลิกกันเถอะ
ก็บอกสิ
เอาให้เคลียร์ก่อนแล้วจะมีคน
อืม
ใช่
ใหม่มันจะได้ไม่มีปมกัน
ใช่ค่ะทำไมไม่กล้าบอกเลิกแต่กล้านอกใจซึ่งมันใช้ความกล้าต่างกันมากนะ
เออ
ครับ
เออ
มึงเออทำไว้ท่องใส่หัวกันบ้างนะเออเนี่ย
เออจริง เห็นด้วยไงก็
<laughs>
ใช่ไหมอีก
ให้พี่อ้อยมาสอนนี่ไงเออให้พี่อ้อยมาเตือนสติมาสอนนี่ไง
<laughs> ก็อ๋อตามพี่อ้อยเขาเออ
ไม่ คือมันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคือพี่เข้าใจว่าเวลาที่เราพูดแบบนี้มันเหมือนกับโอ๊ยเธอทำได้สิแต่เพราะพี่ไม่ได้รักคนคนนั้น
อืม
แต่เพียงถ้าเกิดว่าเรื่องไหนก็ตามที่ทำยากแล้วบอกว่าจะไม่ทำเดี๋ยวมันก็จะวังวนอยู่อย่างเงี้ย
มันก็วนอยู่อย่างนั้นแหละ
พี่ถึงเห็นคนอดทน10 ปี20 ปีแล้วมานั่งนับว่าเนี่ยเราคบกันมา20 ปีเปล่าหนูอดทนมาตั้งแต่ปีแรกต่างหาก
โอ้โห
โอ้โฮ
นี่คือ20 ปีแห่งความอดทนไม่ใช่20 ปีแห่งความผูกพันนะ
ไม่ใช่ 20 ปีแห่งความรัก
โอ้โห
ใช่แบบเวลาที่เรานับวันครบรอบอะ
อ้าว
เอ๊ะ
<laughs> หนิง
ไอ้หนิง
ไม่อีหนิง
ยังไง
ไม่
อย่างมึงคนละกรณีกูด่าเลยอย่างมึงทุกคนเตือนแล้ว เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด
วิ่งเข้าหาไฟเอง
มึงเล่นกับไฟเป็นพีพีเอง
ครับผมเออ
เออ
อย่ามาเล่นกับไฟ
แต่ เอ้ยแต่
หลวงปู่เข็ม
ใช่แต่เวลาเรารักพี่ว่าเวลาเรารักเราก็พร้อมให้อภัยเรื่อยๆนะ
ครับผม
ฮะ
แต่แค่เราต้องมีตัวเบรกเหมือนกันว่าเราให้อภัยแต่เขาอะจนแบบไม่ให้โอกาสตัวเรามีความสุขอะ
อืม
อืม